โครงการทุ่นยางพาราดักผักตบชวา Para Log Boom สำนักวิจัยและพัฒนา กรมชลประทาน รัฐบาลได้มีแนวทางและมาตรการในการแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำ และรักษาเสถียรภาพราคายางอย่างเป็นรูปธรรม จึงได้มีการส่งเสริมการใช้ยางในประเทศเพิ่มมากขึ้น โดยมอบให้ส่วนราชการมีการนำยางไปใช้ในงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งกรมชลประทานได้มอบหมายให้สำนักวิจัยและพัฒนาพิจารณาศึกษาแนวทางการนำยางพาราไปใช้ประโยชน์ สำนักวิจัยและพัฒนาได้ศึกษาวิจัยในการนำยางพาราแผ่นรมควันมาทำเป็นทุ่นยางพาราดักผักตบชวา Para Log Boom โดยมีคุณสมบัติดังนี้ จัดทำสองสี คือสีขาวและสีส้ม พร้อมโลโก้ RID Number One ขนาดความยาว สอง เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดสี่ เมตร ใช้เนื้อยางธรรมชาติ สามสิบ กิโลกรัมต่อทุ่น น้ำหนักประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัม ใช้แกนและจุดเชื่อมต่อเป็นโลหะไม่เป็นสนิม ทุ่นอายุการใช้งานไม่น้อยกว่า ห้า ปี การลอยตัวอยู่ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ทุ่นยางพาราดักผักตบชวา หนึ่ง ทุ่น ผลิตจากยางพาราแผ่นรมควัน สามสิบ กิโลกรัม กรมชลประทาน โดยสำนักวิจัยและพัฒนา ได้ศึกษาวิจัยทุ่นยางพาราดักผักตบชวาสำเร็จ และนำเสนอต่อดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำนักวิจัยและพัฒนา ได้นำทุ่นยางพาราดักผักตบชวา Para Log Boom เผยแพร่ในงานวิชาการต่างๆ อาทิเช่น วันนักประดิษฐ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานวันยางพาราบึงกาฬ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Thailand Rubber Expo เป็นต้น และยังได้รับรางวัล Outstanding Award จาก Citizen Innovation ประเทศสิงคโปร์ ทุ่นยางพาราดักผักตบชวา Para Log Boom ได้เริ่มติดตั้งในคลองพระยาบันลือ พื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเจ้าเจ็ดบางยี่หน สำนักชลประทานที่ สิบเอ็ด โดยติดตั้งจำนวน สิบ จุด ดังนี้ การติดตั้งทุ่นยางพาราดักผักตบชวา Para Log Boom ในคลองชลประทาน โดยทำงานร่วมกับเรือกำจัดวัชพืช การขนส่งสะดวก เคลื่อนย้ายง่าย ใช้แรงงานน้อย การติดตั้งทุ่นยางพาราดักผักตบชวา บริเวณหน้าสะพาน เพื่อช่วยลดปัญหาผักตบชวากีดขวางการผลักดันน้ำ การติดตั้งทุ่นยางพาราดักผักตบชวา บริเวณหน้าสถานีสูบน้ำพระยาบันลือ เพื่อช่วยลดปัญหาผักตบชวากีดขวางการสูบน้ำ และทำให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ